วันนี้ได้มาแค่นี้เหลือเชื่อ ได้ดาบพิฆาตอสูรมาสาม ได้อันนี้โอเดงย่าเหลือห่อเดียว มาดูกันดีกว่าว่าจะทีเด็ดหรือเปล่า ไม่ค่อยมีความหวังเลยห่อเดียว ไอ้พวกที่บอกว่าห่อเดียวเหลือไว้ทำไม ขอบคุณครับ เราจะได้อย่างนั้น โอ้ แต่นี้รุ่นเก่าอะ รุ่นยังฉีกได้ แทบไม่ลุ้น โอ้โห เอ็นละ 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 ว้าย เอ็นล้วน แทบจะไม่ลุ้น ลุ้นดาบพิฆาตอสูรดีกว่า พิฆาตอสูรนี่ก็สามห่อเท่านั้น ได้สองใบ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะไปตระเวนที่ไหนดีนะ ที่ซื้อของไม่ได้ <laughs> ชีวิตลำบาก วาย ซ้ำ อุซุยเทนเกน การ์ดเอ็นอีกแล้ว แขนขาด คาบดาบ เป็นโซโลไปเลย ฉีกนี่ไม่ได้ ต้องฉีกตรงกลางมันง่าย <coughs> เอ้า ขาด เฮ้ย เหนียว เอ้า เอ้า ได้ เฮ้ย กิวทาโร่ การ์ดอาร์กิวทาโร่ ไม่ซ้ำ โอ้โห หาซื้อยาก ยากเย็นแสนเข็ญ พรุ่งนี้จะไปตระเวนที่ไหนดีเนาะ เอาเวรกรรม ร่วง <coughs> สั่งออนไลน์ก็ไม่ทันนะ มันเปิดแป๊บเดียว เขามาเปิดตอนแบบ โอ้ ชิโนบุอะ อ๋อ นี่เป็นตัวสมส่วน นี่ตัว SD ชิโนบุ ได้การ์ด R อีกใบนะ ถือว่าโชคดีสำหรับสามห่อ กิวทาโร่ เคียว วิชาเลือดอสูร มา เฮ้ย เผื่อได้ SR นี่ฮา วาย ดากิ เฮ้ย อันนี้อ๋อมีแล้ว ดากิกิวทาโร่ <coughs> ไอ้ผมสีเดียวกับไอ้คันโรจิเลย สีชมพู สีเขียว ชมพู ม่วงๆ ชอบสีนี้คนเขียน โอ้โห อ้าว ได้ อ้าว กิวทาโร่อีกแล้ว เฮ้ย ได้ซ้ำ <coughs> โอ้ย เออ ดีได้การ์ด R สามใบเลยอะ สามห่อ โอเค ตามนั้นสั้นๆ ครับ มันได้แค่นี้จริงๆ